จากปัญหาหน้ากลม แก้มย้วย เหนียงโผล่ด้วยเครื่อง Oligio นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลี ที่จะช่วยทำให้หน้าคุณเรียวเล็กได้รูป บอกลาเหนียงและแก้มได้เลยค่ะ Oligio คือเครื่องสลายไขมันพร้อมกับการยกกระชับ หรือนวัตกรรม Monopolar IF ถ้าพูดง่ายๆ หรือเข้าใจกันง่าย ๆ ก็คือน้องๆ Thermage นั่นเองค่ะ แต่ข้อดีของเจ้าเครื่อง Oligio เมื่อเทียบกับ Thermage นะคะ ก็คือข้อที่ 1 ราคาถูกเข้าถึงง่ายนะคะ และข้อที่ 2 นะคะสำคัญมากๆเลยสำหรับคนไข้ที่กลัวเจ็บนะคะ pain score ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2-3 คะแนน จะรู้สึกเพียงอุ่นๆใต้ผิวเท่านั้น ด้วยระบบ Vibrating และ Cooling System นะคะ จึงทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายมากๆขณะทำเพราะฉะนั้นสาวๆ คนไหนนะคะ ที่กังวลในเรื่องของความเจ็บเจ้าเครื่องตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยล่ะค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ เจ้าหัว Oligio นะคะ ไม่มี time limit ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเร่งรีบในการทำนะคะ เพราะว่าหัวเนี่ยมันไม่มีการกำหนดเวลาเหมือนกับ Thermage ที่ 4 นะคะ สุดท้ายเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมีความปลอดภัยสูงนะคะ ด้วยระบบ safety ของเขาเนี่ยจะช่วยลดโอกาสความเสี่ยงในการ burn ผิวได้อย่างมาก ๆ เลยล่ะค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆ คนไหนนะคะ อยากลองหรือว่าอยากรู้ว่านวัตกรรมที่สุดฮิตในเกาหลีเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยเครื่องพร้อมให้บริการแล้วที่นี่ค่ะ MYRA clinic ค่ะ